สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วยแอป CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตัดต่อวาร์ปหายตัวไปตรงนั้นตรงนี้ง่ายๆกับแอป CapCut ครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก่อนจะไปตัดต่อเดี๋ยวมาดูคอนเซปต์การถ่ายคลิปกันดีกว่าครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะตั้งกล้องเอาไว้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมถ่ายแบบพื้นที่ว่างๆก่อนนะครับ จากนั้นก็เดินเข้าไปนะครับอยู่ตรงเสาผมไปสิงเสานิดนึงอ่ะหันหลัง แล้วก็เตรียมหันหลังฟึบมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามากระโดดฟึ้ง อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ create ท่านะครับ จะเอาเท่แบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดต่อกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับ จากนั้นไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการตัดนะครับ จากนั้นกดเพิ่มได้เลย ขั้นแรกให้เพื่อนๆเลื่อนหาจุดที่เรากำลังจะเดินเข้าซะก่อนครับ เลื่อนไปครับอ่าผมจะเดินไปตรงนี้ผมถอยมาสักนิดนึง เราจะเอาจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เอาไว้สำหรับเป็นภาพนิ่งนะครับ วิธีการนะครับก็ให้เพื่อนๆแตะที่คลิปเลือกคำว่าแบ่งฉากนะ จากนั้นกดที่คลิปข้างหน้าครับ แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลย จากนั้นเราเลื่อนไปตำแหน่งหน้าสุดแบบนี้ แตะที่คลิปแล้วก็เลื่อนไปหาคำสั่งตรึง อ่า จากนั้นเราก็เลื่อนไปข้างหลังนะครับ เราจะเอาคลิปตรงนี้มาไว้ข้างล่างนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือแตะที่คลิป แล้วก็เลื่อนไปที่คำสั่งภาพซ้อนอันนี้เลยนะครับปั๊บเขาให้คลิปจะลงมาอยู่ข้างล่างโดยที่เราไม่ต้องขยายหรือว่าย่อนั่นเองครับ มันจะพอดีเลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็แตะค้างแล้วก็ดึงมาไว้ข้างหน้าก่อนนะครับ ในส่วนข้างบนนะครับ เพื่อนๆแตะหนึ่งครั้งแล้วก็ดึงไปให้ยาวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลบทีหลังนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆเลื่อนมาหาตำแหน่งที่อ่าสมมติผมเดินมาแล้วอ่ะผมจะเอาสักประมาณนี้แล้วกันนะครับหันหลังไปแล้วนะครับ แตะที่คลิปข้างล่างครับ แบ่งฉากอันข้างหน้าเนี่ยไม่เอาก็กดแล้วก็เลือกคำสั่งลบทิ้ง กดค้างกดไปข้างหน้าให้อยู่ตำแหน่งหน้าสุดแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อนมาครับ เลื่อนหาจุดที่เรากำลังหนึ่ง สองฟึบประมาณนี้ให้เพื่อนๆแตะหนึ่งครั้งแล้วก็แบ่งฉากนะครับ แล้วก็จะเลื่อนไปหาจุดที่เราเตรียมตัวกระโดดมานะฮะฟับอ่าผมจะเอาจุดนี้นะครับ ผมก็แบ่งฉากอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นตรงนี้ไม่เอานะครับ เราก็แตะแล้วก็ไปที่คำสั่งลบทิ้งได้เลยครับ ส่วนนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพื่อนๆ เราก็เลื่อนไปตำแหน่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เลื่อนมาแบบนี้ แล้วไปแตะคลิปข้างหลังหนึ่งครั้งปั๊บ อ่าเขาก็จะไปตำแหน่งที่เราเตรียมร่อนลงประมาณนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปที่คำสั่งตรึงเหมือนเดิมนะครับ ใช้คำสั่งตรึง จากนั้นเราก็ย่อลงให้เหลืออยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับ ปั๊บ ประมาณนี้นะครับ มันมองไม่เห็นใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปขยายอีกทีหนึ่งครับ กดค้าง แล้วดันมาแตะข้างหน้าสุดแบบนี้นะครับ ปั๊บ อ่า ส่วนอันข้างหลังนะครับ เราก็แตะค้างนะครับ ดึงลงมาข้างล่างนิดนึง แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าครับ ให้มันชนตำแหน่งนะครับ ประมาณว่าลอยมาแล้วฟึบ อ่า ลงพอดีนะครับ จากนั้นใช้ สอง นิ้วนะครับ ขยายให้ใหญ่ๆนะครับ เราจะไปจัดการช่วงที่เราลอยนะครับ ก็คือช่วงที่เราตรึงตรงนี้ไว้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราลบพื้นหลังออกนะครับ ไปที่คำสั่งนี้เลยครับ ลบพื้นหลังปุ๊บ อ่า จากนั้นเพื่อนๆก็ไปแตะที่คลิปข้างหน้าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วก็มาแตะที่ส่วนที่เราตรึงปุ๊บ จากนั้นไปแตะที่ keyframe อ่า อันสุดท้ายเหมือนกันครับ กดที่คลิปข้างล่าง แล้วก็มากดคลิปข้างบนเพื่อกด keyframe นะครับ เนื่องจากว่าจะให้เป็น keyframe ต่อกันไปยังคลิปสุดท้ายนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตำแหน่งแรกสุดเนี่ย เราก็จะย่อนะครับ ย่อส่วนของคนเราเนี่ย ตัวตัวเราเนี่ยครับ มาไว้ประมาณนี้ อ่า นะครับ จากนั้นเราเลื่อนมานิดนึง ดึงมาครับ เลื่อนมานิดนึง ดึงมาครับ เลื่อนมานิดนึง ดันมาครับ เออ ให้มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่แบบฟึบมานะครับ มันมีแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรก็ตามที่เพื่อนๆ create ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูผลงานตรงนี้นิดหนึ่งครับ ฟึบ เออ เร็วใช่ไหมครับเพื่อนๆ นั่นก็คือการวาร์ปนั่นเองครับ ส่วนที่เราจะเพิ่มเติมให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนมาประมาณนี้ อ่า จากนั้นกดกลับ กดกลับอีกครั้งหนึ่งแล้วไปที่คำสั่ง Effect ไปที่คำสั่ง Effect Video นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่คำสั่งพื้นฐาน ให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่า Motion Blur นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปปรับแก้เป็นแนวตั้งแนวนอนอะไรตรงนี้เพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับ ชอบแบบไหนก็ลองปรับดูนะครับ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับ สังเกตว่ามันดันไปเบลอผิดส่วน วิธีการปรับง่ายนิดเดียวครับ แตะที่ Effect เลือกที่วัตถุนะครับ จากนั้นให้เลือกคำว่าภาพซ้อน เออ มันก็จะไปเบลอหรือว่า motion blur ในส่วนที่เราฟึบมานั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูอีกนิดนึงครับ อ่ะ ย่อลง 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 อ่ะ ไปดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ ฟึบ อ่า ประมาณนี้นั่นเองครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วอยากให้หายไปนะครับ วิธีการก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดกลับไปที่คำสั่งภาพซ้อน อ่าเราจะใช้ตรงนี้แหละครับ ฟึบรอแป๊บหนึ่งเราก็จะหายตัวใช่ไหมครับเราก็แตะที่คลิปครับแบ่งฉากซะก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่คำสั่งตรึงอันนี้เลยนะครับตรึง ส่วนข้างหลังนี้เราแตะแล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยครับอ่าลบนะครับจากนั้นเราไปแตะที่ส่วนที่เราตรึงเอาไว้นะครับ ไปที่คำสั่งลบพื้นหลังเช่นเดียวกันอ๋อ จากนั้นเราก็ขยายหน่อยครับขยายนะครับเลื่อนมาคลิปข้างหน้าตรงนี้ แล้วไปแตะข้างหลังปุ๊บอ่าแล้วก็ไปเพิ่ม keyframe ดันมานิดนึงพอครับ อ่าแล้วเราก็ดันตัวของเราฟึบออกไปแบบนี้อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ ฟึบอ่า เพื่อความสมจริงเราก็ไปใส่เอฟเฟกต์ชื่อว่า motion blur นะครับก็กดกลับสักเล็กน้อยนะครับเลื่อนมาตรงนี้อ่าจากนั้นกดกลับครับไปที่คำสั่ง Effect เลือก Effect Video แล้วก็พื้นฐานหาคำว่า motion blur อันนี้นะครับ จากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้อง แตะที่ Effect เลือกวัตถุนะครับจากนั้นกดที่คำว่าภาพซ้อนเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็ไปตัดออกให้มันหายไปหรือว่าให้มันได้ส่วนที่เราต้องการนั่นเองครับวิธีการก็ อันที่มันเยอะๆตรงนี้นะครับเราก็แตะ ดันเข้าไปครับ อันนี้เช่นเดียวกันครับไม่ต้องให้มันซ้อนก็ได้ครับ ประมาณนี้เนาะฟึบอ่าจากนั้นกดกลับนะครับอันนี้มันยาวไปใช่ไหมครับเพื่อนๆก็แตะที่คลิปนะครับจากนั้นก็กดแบ่งฉากอันนี้ไม่เอานะครับกดลบทิ้งไปได้เลยครับ อันนี้เหมือนกันนะครับแตะเข้าไป กดลบทิ้งหรือว่าย่อกลับเข้ามาประมาณนี้อ่า อันนี้ถ้ามันเล็ดลอดมาหน่อยก็แตะนะครับแล้วก็ ลบทิ้งไปได้เลยครับเดี๋ยวมาดูผลงานตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ฟับ ฟึบเออประมาณนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับเมื่อโอเคแล้วไปส่งออกกันครับซึ่งในส่วนนี้นะครับข้างบนจะสามารถเพิ่มความละเอียดแล้วก็อัตรา frame rate ได้นะครับหรือถ้าอยากได้แบบนี้กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกได้เลยครับเมื่อโอเคแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อวาร์ปไปนั่นไปนี่หรือว่าวาร์ปหายตัวไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยนะครับหรือว่าจะตัดต่อเล่นๆก็ได้ไม่ว่ากันนะครับทำได้หรือไม่ได้คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ